สวัสดีครับกลับมาผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Yandere Simulator หรือว่าจำลองชีวิตรักนักสาวยันนั่นเองครับผม ซึ่งจาก part ที่แล้วผมก็ได้ทำอะไรโปรเจกต์นี้เป็นหนังสั้นไปครับ ก็ค่อนข้างจะสนุกดีเหมือนกัน แล้วจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเลยครับนะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งตัดต่อทำวิดีโอประมาณเท่าไหร่ครับผม ก็เลยได้ข่าวมาว่ามีอาจารย์สาวอัปเดตมา แล้วก็อาจารย์สาวคนเนี้ยไม่มีใครสามารถฆ่าเธอได้เลยครับ ทุกครั้งที่จะเอามีดไปแทงเธอใช่ไหม หลายท่านเคยลองแบบเอามีดไปแทงอาจารย์สาวแล้วอาจารย์สาวก็จะจับล็อกแขนแล้วก็จับกดลงพื้นผมไปเห็นนัก cast เขา cast มาตอนที่ไปเล่นอาจารย์สาว ปรากฏราบคาบกันทุกคน ดังนั้น part นี้ผมจะทำอะไรรู้ไหมครับ ผมจะมากำลาบอาจารย์สาวที่ไม่มีนัก cast เกมไหนทำได้ ผมจะจัดการฆ่าอาจารย์ให้ทุกท่านดูครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวรู้เลยครับมา ผมจะฆ่าอาจารย์สาวให้ดูใน part นี้กัน โอเคมา ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหยิบไขควงมา มันจำเป็น มันจำเป็น เก็บไว้เยี่ยม ไหนไออาจารย์คนนี้เหรอที่ใครเขาพูดถึงกันหน้าตาดีซะด้วยนะ ได้ข่าวว่าไม่มีใครปราบเธอได้เลยใช่ไหม แต่เดี๋ยวรู้เลยนะ รู้สมังว่าเล่นอยู่กับใครครับ อะไรอาจารย์ไปไหนอ่ะ อ๋ออาจารย์เข้าน้ำโอเคงั้นหนูไม่กลัวแล้ว <laughs> โอเคหนูแอบกัน เข้าไป เข้าไป เข้าไปแล้วมาเลยครับ เตรียมไขควงให้พร้อม จัดการถอนน็อตตรงนี้ปั๊บ จากนั้นก็ปิดไฟ
Stop! There's someone in here!
เรียบร้อย จากนั้นก็ราดน้ำ
Did someone really just throw water on me?
ปิด ไฟราดน้ำ อาจจะวางเอ้ยไม่เกี่ยวหนูไม่
Why would someone do this?
เกี่ยว ไม่รู้หนูไม่รู้เหมือนกัน
I have to turn the stupid lights back on.
อ๋อจะเปิดไฟเหรออาจารย์อาจารย์มองไม่เห็นเปิดไฟใช่ไหมเปิดไฟเลยอาจารย์ อาจารย์เปิดไฟตอนตัวอาจารย์เปียกอาจารย์ก็โดนช็อตดิเอ้า อาจารย์ ทำไมตายอย่างเงี้ยอาจารย์ โหอาจารย์ ขอถ่ายรูปอาจารย์หน่อยไม่ไหวแล้วโหอาจารย์ ควันขึ้นเลยอาจารย์เอ้ย ขอให้อาจารย์ไปสู่สุคตินะ เซฟเลย <laughs> โหอาจารย์ ทำไมหลายคนฆ่าอาจารย์ไม่ได้อะ ทำไมหนูทำครั้งเดียวได้เลยอาจารย์ก็ง้างๆเนาะหนูราดน้ำใส่ตัวอาจารย์แล้วปิดไฟอาจารย์มองไม่เห็นอาจารย์เลยจะเปิดโดยที่ไม่รู้เลยครับว่าเราได้ถอนน็อตเอาไว้แล้วเพราะว่าไฟมันดับครับอาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ตรงปลั๊กไฟเนี่ยเราถอนน็อตไว้แล้วพอมาเปิดทีก็โดนช็อตเลยครับจากตัวที่เปียกจากการโดนสาด มันเป็นแผนการฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะโอเคอาจารย์ไปกับหนูหน่อยไหมไหนๆก็ตายแล้ว Come on จาน โอ้โหหน้าหัวจานนี่ใหญ่ อะไรพวกผู้ชายจะไปฟ้องอาจารย์ดิไปฟ้องเลย ก็อาจารย์มันอยู่นี่มันจะไปฟ้องใครวะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ครับนี่ครับวิธีการฆ่าอาจารย์ของผมทำการให้ไฟฟ้าช็อตอาจารย์ตายเลยนะครับผมนะก็โปรเจกต์หน้าก็ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมงั้นเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นอีกกันแล้วกันถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับผมก็ไว้เจอใหม่ part หน้าผมเป็นเตอร์แต่วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเพื่อนฝูง